รองทรงสำหรับเคสนี้นะคะ อยากมาตัดผมรองทรงต่ำค่ะ บอกไม่อยากได้สั้นมากนะคะ อยากได้ต่ำๆค่ะ แต่พี่สีดูทรงผมแล้วนะคะ ถ้าตัดรองทรงต่ำก็จะเหมือนไม่ตัดนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นทรงสวยด้วยค่ะ พี่สีก็เลยแนะนำน้องไปว่าให้ตัดเป็นรองทรงนี่แหละค่ะ แต่เป็นรองทรงกึ่งซอยนะคะ เราจะได้เปลี่ยนทรงค่ะ ผมจะได้ไม่รกรุงรังนะคะ พี่สีก็ขึ้นทรงในส่วนของด้านข้างก่อนเลยค่ะ ด้านข้างนี้พี่สีจะไม่เอาขาวนะคะทุกคน พี่สีจะตัดประมาณนวลแล้วก็ดำเลยนะคะ พี่สีก็จะขึ้นทรงส่วนของด้านข้างค่ะ วิธีตัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ เราจะเก็บขอบส่วนของด้านข้างก่อนนะคะ ทุกคนสร้างความทุยค่ะ ตรงไหนเราอยากได้สั้นนะคะ วางหวีแนบศีรษะค่ะ ตรงไหนเราอยากได้ยาวนะคะ ให้เอ็นหวีมาหาเราค่ะ ตัดให้เชื่อมนะคะ กับส่วนของด้านบนค่ะ เราก็จะได้ความทุยส่วนของด้านข้างนะคะ รองทรงกึ่งซอยนะคะ ทั้งสองข้างขึ้นทรงเหมือนกันนะคะสำหรับส่วนของด้านข้างค่ะ หลังจากเราตัดส่วนของด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดในส่วนของด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราจะสร้างความทุยกันนะคะ เราจะตัดเชื่อมผมในส่วนของด้านบนที่สั้นอยู่ค่ะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ ผมก็จะมีชี้นะคะ พี่สีก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนสโลปลงค่ะ เอาออกเล็กน้อยนะคะ สังเกตผมด้านหลังนะคะ ผมก่อนตัดค่ะ ยังไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่ว่ารกค่ะ ผมน้องค่อนข้างหนานะคะทุกคน พี่สีก็จะตัดเชื่อมส่วนของด้านล่างไปหาความทุยที่พี่สีต้องการก็คืออยู่ที่ประมาณใบหูนะคะ การสร้างความทุยคือการไล่ระดับชั้นผมนะคะ จากสั้นไปหายาวค่ะ ตรงไหนเราอยากได้สั้นก็วางหวีแนบศีรษะนะคะ ตรงไหนเราอยากได้ยาวค่ะ ก็เอนหวีมาหาตัวช่างหรือว่ายกหวีขึ้นนะคะ วางหวีเฉียงๆนะคะ เราจะได้ตัดงานง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะ หลังจากเราใช้หวีใหญ่ขึ้นทรงนะคะ ในส่วนของด้านหลังเพื่อสร้างความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รองทรงกึ่งซอยนะคะ ในส่วนของความทุยค่ะ เสร็จแล้วพี่สีก็จะเก็บขอบนะคะ ในส่วนของด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ เก็บขอบไล่ระดับชั้นค่ะ จากสั้นไปหายาวนะคะ เพื่อสร้างความทุยค่ะ ความทุยที่สวยงามสำหรับพี่สีนะคะ อยู่ที่ประมาณกลางใบหูนะคะ ไม่เกินใบหูค่ะ ผมหยักศกนะคะ ถ้าเราตัดสั้นๆค่ะ ผมจะไม่ค่อยกระดกหรือชี้ฟูนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยยาวเมื่อไหร่นะคะ ผมจะล่องลอยค่ะ เบานะคะ ชี้ฟูค่ะ หลังจากเราสร้างขอบส่วนของด้านล่างทั้ง3ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะใช้หวีเล็กค่ะ แล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ กันขอบค่ะ เราจะเชื่อมความทุยทั้ง3ด้านนะคะ เราจะค่อยๆไต่ระดับ เส้นผมค่ะ เพื่อไปหาความทุยนะคะ หลังจากขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะใช้หวีเล็กค่ะ เก็บรายละเอียดตรงตีนผมนะคะ ขอบทั้ง3ด้านค่ะ เพราะว่าพี่สีกำลังจะสร้างให้ผม ออก ขาวนวลนะคะ เชื่อมขาวนวลดำค่ะ เราก็จะได้เห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ พี่สีใช้หวีใหญ่เก็บขอบค่ะ เสร็จแล้วพี่สีก็จะใช้หวีเล็กนะคะ เก็บขอบตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงไหนที่พี่สีอยากได้ขาวๆนะคะ สั้นๆค่ะ สังเกตนะคะ พอเราใช้หวีเล็กเก็บขอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงขอบก็จะเริ่มขาวนวลแล้วนะคะ เก็บขอบเสร็จหมดแล้วนะคะ พี่สีก็จะมาตัดในส่วนของด้านบนค่ะ สำหรับส่วนของด้านบนนะคะ น้องไม่เอาสั้นค่ะ พี่สีก็เลยจะตัดความยาวส่วนของด้านหน้านะคะ ให้นิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะหาความยาวส่วนของด้านบนนะคะ เพื่อตัดเชื่อมส่วนของด้านข้าง หลังจากเรากำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็ตัดเชื่อมส่วนของด้านบนค่ะ โดยแบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ หาฐานความยาวด้านบน หาฐานความยาวด้านล่างนะคะ แล้วก็โน้มมือมานะคะ ตัดเชื่อมกันค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกไปนะคะ เราก็จะได้ความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ โน้มมือลงมานะคะ หาฐานความยาวส่วนของด้านข้างค่ะ เราก็จะได้ทรงผมซอยนะคะ รองทรงซอยค่ะ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมด้านบนค่ะ ก็ยังหนานะคะ ทำให้เซ็ตลำบากค่ะ ผมเป็นก้อนนะคะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ สับให้บางนะคะ เราอยากรู้ว่าตรงไหนหนาตรงไหนบางนะคะ ใช้มือจับค่ะ ใช้มือสางๆนะคะ เราจะรู้ว่าตรงไหนหนาตรงไหนบางนะคะ เราก็ตัดออกไปค่ะ เวลาใช้กรรไกรฟันนะคะทุกคน อย่าตัดไปตรงๆเหมือนเราตัดผมนะคะ ให้วางหวีเฉียงๆ ให้หวีไปเฉียงๆค่ะ ผมจะได้ไม่เป็นขั้นนะคะ เราใช้มือสางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าตรงไหนเป็นก้อนตรงไหน หนานะคะ เราก็จะใช้กรรไกรฟันแต่งอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากเราใช้กรรไกรฟันตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ทรงผมรองทรงค่ะ แบบนี้นะคะค่ะ เกลี่ยไปตรงไหนก็ไปนะคะ ไม่เป็นก้อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ รองทรง สังเกตไหมคะ ผมเริ่มพองตัวนะคะ แล้วก็ทำให้เราเซตง่ายค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ รองทรงกึ่งซอยค่ะ